ฟูแล่มกลับมามีข่าวกับสกอตแม็กโทมิเนอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับฟูแล่มเคยยื่นข้อเสนอมาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ2รอบด้วยกันนะครับแต่ทั้ง2รอบที่ว่านี้นะครับโดนปฏิเสธทั้งหมดนะครับโดยในรายงานข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าฟูแล่มยื่นไป20ล้านปอนด์ครับแต่แมนยูก็มีจุดยืนนะครับบอกว่าต้องการ25ล้านปอนด์ขึ้นไปสุดท้ายก็ข่าวก็เงียบหายกันไปนะครับจนแล้วจนรอดนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับก็มีข่าวกับทางสกอตแม็กโทมิเน่ครับจากนั้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวอย่างหนักเลยนะครับระหว่างสกอตแม็กโทมิเน่กับทางนาโปลีครับโดยมีรายงานข่าวบอกว่านาโปลีครับซึ่งตอนนี้คุมทีมโดยคอนเต้นะครับอยากจะได้ตัวแม็กโทมิเน่นี้เป็นมิดฟิลด์แดนกลางนะครับซึ่งทางนาโปลีก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับการเจรจานี้ก็ยังไม่ลงตัวนะครับเพราะในรายงานข่าวบอกว่านาโปลีต้องการยืมตัวไปก่อนนะครับส่วนในเรื่องการยื่นข้อเสนอมาซื้อขาดนะครับก็ยังไม่ได้มีการรายงานแบบชัดเจนแต่ความชัดเจนอยู่ตรงที่ว่าแมนยูต้องการ25ล้านปอนด์แหละครับ และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวจากทาง Sky Sport เป็นคนตีข่าวด้วยตัวเองครับบอกว่าทางฟูแล่มนะครับในเวลานี้นะครับเตรียมยื่นข้อเสนอรอบ3ไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยข้อเสนอรอบนี้นะครับมีรายงานข่าวบอกว่าทางฟูแล่มเองก็จะยื่นไปในมากกว่าครั้งก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนครับหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าจะเป็นนาโปลีหรือว่าจะเป็นทางฟูแล่มนะครับนาโปลีครับก็ถือว่าเกมล่าสุดในการเปิดสนามฤดูกาลนี้ไม่ดีนะครับพวกเขาเปิดสนามนะครับด้วยการแพ้เวโรนาไป0-3นะครับเป็นผลงานที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับแน่นอนครับกับการได้แม็กโทมิเนไปร่วมทีมนี้ผมเชื่อว่าพวกเขาก็อยากได้จริงๆเลยครับน่าจะไปเล่นร่วมกับทางโลบอสกานะครับแล้วก็แฟรงค์แซมโบอองกิซ่าครับส่วนทางฝั่งของฟูแล่มเองนะครับก็อยากจะได้มิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่แหละครับหลังจากที่พวกเขาต้องเสียนักเตะคนสำคัญอย่างจาวเปาลินยานะครับไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ต้องการหามิดฟิลด์ตัวกลางมาแทนที่จาวเปาลินยานะครับก็ถือว่าในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับสถานการณ์ของทางสกอตแม็กโทมิเน่นะครับว่าเขาจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับซึ่งจะเกิดมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆนะครับถ้าได้เงินมา25ล้านปอนด์ก็เชื่อว่าดีลที่5ครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครับที่แมนยูมีข่าวกับมาเนลอูกาเต้อยู่ณเวลานี้นะครับน่าจะมีโอกาสสูงมากที่ได้ตัวอูกาเต้มาร่วมทีมครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับลีกเอิงฝรั่งเศสเปิดสนามอูกาเต้ไม่ได้มีทั้งชื่อตัวจริงและตัวสำรองให้กับทางเปแอสเชครับแล้วในรายงานข่าวก็บอกว่าทั้ง2สโมสรตอนนี้ก็กำลังเจรจากันอยู่นะครับหาข้อลงตัวจุดตรงกลางในเรื่องของค่าตัวของทางอูกาเต้และการขายสกอตแม็กโทมิเนออกจากทีมครับนี่ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ดีลของอูกาเต้มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับข่าวนี้ครับคิดว่าแม็กโทมิเนจะได้ย้ายทีมไหมและคิดว่าเราจะได้อูกาเต้มาหรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่อง Ball Today ไว้ด้วยนะครับ